สวัสดีครับ เรื่องเล่าสาระในวันนี้ขอนำเสนอความดีมากมายที่อยู่เบื้องหลังประชาชน ในเรื่อง ในหลวงผู้ปิดทองหลังพระ ค่ำคืนนั้น ลมหนาวพัดเอื่อยๆ แสงตะเกียงเจ้าพายุส่องวูบไหวอยู่กลางเรือนไม้เก่า ชายชรานั่งพิงเสา มือหนึ่งถือแก้วชาร้อน อีกมือหนึ่งลูบหัวหลานเบาๆ นอกบ้านเสียงจิ้งหรีดร้องระงม ราวกับทั้งโลกกำลังตั้งใจฟังเรื่องเดียวกัน เอ็งรู้ไหม เสียงของชายชราแหบต่ำแต่หนักแน่น ทองคำที่งามที่สุดไม่ได้อยู่บนยอดเจดีย์แต่มันอยู่ตรงที่ไม่มีใครมองเห็น หลานชายเงยหน้าขึ้น ดวงตาใสสะท้อนแสงตะเกียง ชายชรายิ้มบางๆ ก่อนจะเริ่มเล่า เรื่องของในหลวงผู้ปิดทองหลังพระ ไม่มีเสียงดนตรี ไม่มีคำสรรเสริญ มีเพียงเรื่องเล่าช้าๆ เหมือนหยดน้ำค่อยๆซึมลงดินแห้ง ครั้งหนึ่ง มีพระมหากษัตริย์พระองค์หนึ่ง ทรงมีทุกอย่างที่มนุษย์พึงปรารถนา พระราชวังใหญ่โต ข้าราชบริพารนับไม่ถ้วน เสียงถวายพระพรที่ดังก้องทุกครั้งที่เสด็จผ่าน แต่พระองค์กลับทรงเลือกรองเท้ายางคู่เก่า แผนที่ที่พับจนมุมยับ และรถยนต์ที่ฝุ่นจับมากกว่าคำสรรเสริญ ไม่มีใครรู้ว่า ในวันที่ฝนตกหนัก พระองค์เสด็จไปยังหมู่บ้านเล็กๆ ที่ไม่มีแม้ชื่อบนแผนที่ ถนนเป็นดินโคลน เด็กๆเดินเท้าเปล่า ผู้ใหญ่ก้มหน้า เพราะไม่รู้จะทูลอะไรดีนอกจากคำว่าลำบาก พระองค์ไม่ตรัสยาว ไม่รับสั่งใหญ่โต เพียงทรงนั่งลงบนขอนไม้ ถามชาวบ้านด้วยเสียงเรียบง่ายว่า น้ำมาจากไหน แล้วมันหายไปไหน คำถามสั้นๆ แต่เปลี่ยนชีวิตคนทั้งหมู่บ้านไปตลอดกาล หลานชายหยุดเล่าเล็กน้อย จิบชาอุ่นๆ หลานชายไม่กล้าขยับ เพราะรู้ว่าเรื่องยังไม่จบ เอ็งรู้ไหมหลาน ชายชรากล่าวต่อ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่การให้คนเห็น แต่คือการทำให้คนอยู่ได้ด้วยตัวเอง พระองค์เสด็จไปโดยไม่มีการถ่ายทอด ไม่มีภาพข่าว ไม่มีคำประกาศ แต่หลังจากวันนั้น มีฝายเล็กๆเกิดขึ้น มีคลองน้ำที่ไหลทั้งปี มีข้าวในนา มีรอยยิ้มที่ไม่ต้องขอใคร ทองคำไม่เคยถูกปิดไว้ด้านหน้า เพราะพระองค์เลือกปิดมันไว้ด้านหลัง ตรงที่ไม่มีใครปรบมือ ลมพัดแรงขึ้น ตะเกียงไหว แต่เสียงเล่ายังคงนิ่ง บางคืน ชายชรากระซิบ พระองค์ทรงงานจนดึก แผนที่เต็มโต๊ะ ดินสอแท่งสั้นจนจับแทบไม่ถนัด พระพักตร์อ่อนล้า แต่ไม่เคยมีคำว่าพอแล้ว ไม่มีใครเห็นหยาดเหงื่อ ไม่มีใครนับคืนที่ไม่ได้บรรทม มีเพียงผืนแผ่นดินที่ค่อยๆหายเจ็บ หลานชายเริ่มเข้าใจว่าคำว่ายิ่งใหญ่ไม่จำเป็นต้องเสียงดัง และคำว่ารักไม่จำเป็นต้องเอ่ยออกมา ลมกลางคืนเริ่มสงบลง เหลือเพียงเสียงไม้เก่าลั่นเบาๆ ตามจังหวะลมหายใจของเรือน ชายชรายังนั่งอยู่ที่เดิม แสงตะเตียงทาบรอยย่นบนใบหน้า รอยย่นที่เกิดจากกาลเวลา และจากการเห็นโลกเปลี่ยนไปช้าๆ ในหลวงของเรา ชายชราพูดช้าลง เหมือนกลัวคำพูดจะดังเกินไป ไม่เคยทรงถามว่าคนจะรักพระองค์มากแค่ไหน แต่ทรงถามเสมอว่า คนจะอยู่รอดได้อย่างไร มีอยู่ปีหนึ่ง ฝนแล้งยาวนาน พื้นดินแตกระแหงเหมือนแผลเก่าที่ไม่เคยสมาน ชาวนานั่งมองท้องฟ้า ไม่โกรธ ไม่โวย แค่เงียบ เพราะไม่รู้จะหวังกับอะไรอีก ไม่มีใครรู้ว่า ในคืนเดียวกันนั้น พระองค์ทรงก้มพระพักตร์อยู่เหนือแผนที่ ทรงขีดเส้นเล็กๆ ตรงที่แม้แต่นักวิชาการยังมองข้าม ถ้าน้ำไม่พอก็อย่าไปแย่งมัน เก็บมันไว้ให้ดินก่อน ไม่มีคำสั่ง ไม่มีเสียงประกาศ มีเพียงแนวคิดเล็กๆ ที่ภายหลังคนเรียกว่า แก้มลิง ตอนนั้นไม่มีใครปรบมือ ไม่มีใครเข้าใจ แต่ไม่กี่ปีต่อมาที่เดิมซึ่งเคยแห้งตาย กลับกลายเป็นแหล่งน้ำ เด็กเล่น ควายกิน นาเขียว ทองคำยังคงอยู่หลังพระ เงียบงัน ไม่สะท้อนแสงใดๆ ชายชราหยุดเล่า หลานชายขยับตัวเข้าใกล้ เหมือนกลัวว่าเรื่องจะหลุดลอยไปกับลม เอ็งเคยเห็นในหลวงใส่รองเท้าใหม่ไหม ชายชราถามยิ้มยิ้ม หลานส่ายหัว นั่นแหละ เพราะรองเท้าไม่ต้องสวย ขอแค่เดินถึงชาวบ้านก็พอ พระองค์เสด็จไปในที่ที่ไม่มีเวที ไม่มีพรมแดง มีแต่โคลน เหงื่อ และสายตาที่ไม่แน่ใจของผู้คน บางคนก้มหน้า เพราะไม่เคยคิดว่าพระมหากษัตริย์จะมานั่งฟังปัญหาน้ำรั่วในนา หรือข้าวไม่งอกเพราะดินเค็ม แต่พระองค์ฟัง ฟังจนจบ ฟังโดยไม่เร่ง ฟังเหมือนเรื่องนั้นสำคัญที่สุดในโลก แล้วตรัสเบาๆ เหมือนคุยกับลูกหลาน ลองทำทีละนิด อย่าฝืนธรรมชาติ อย่าโลภเกินดิน อย่ารีบเกินน้ำ คำพูดธรรมดา แต่เปลี่ยนวิธีคิดของคนทั้งชุมชน ชายชรามองออกไปนอกเรือน เห็นเงานาข้าวไหวตามลม ภาพนั้นทำให้เสียงเล่าสั่นเล็กน้อย เอ็งรู้ไหม พระองค์ไม่เคยสอนให้คนรวยเร็ว แต่สอนให้คนไม่ล้มซ้ำ คืนแล้วคืนเล่า พระองค์ทรงงาน โดยไม่ต้องมีใครรู้ บางครั้งมีเพียงเสียงดินสอขีดบนกระดาษ กับแสงโคมเล็กๆ ไม่มีคำว่าเหนื่อย ไม่มีคำว่าพอ มีแต่คำว่า ยังมีคนรอ รอฝน รอน้ำ รอโอกาส และพระองค์ไม่เคยทำให้การรอนั้นสูญเปล่า หลานชายเริ่มเข้าใจว่า ความรักที่แท้ไม่จำเป็นต้องพูด ไม่จำเป็นต้องอวด มันอยู่ในคลองน้ำเล็กๆ ในข้าวหนึ่งกำมือ ในชีวิตธรรมดาที่เดินต่อไปได้ ชายชรายิ้ม เสียงเขาเบาลงอีก ทองคำที่ปิดหลังพระ ถึงไม่มีใครเห็น แต่แผ่นดินจำได้ ตะเกียงเจ้าพายุเริ่มหรี่ลง ไส้ตะเกียงแดงเรื่อเหมือนถ่านไฟใกล้มอด แต่เรื่องเล่ากลับยิ่งสว่างขึ้นในใจของคนฟัง ชายชราขยับตัวช้าๆ เหมือนจะเปลี่ยนท่านั่ง แต่สายตายังมองไปไกล ไกลกว่านาข้าว ไกลกว่าคืนนี้ เหมือนมองย้อนกลับไปในวันเวลาที่ทั้งชีวิตเขาผูกพันอยู่กับผืนดิน สมัยก่อน เสียงเขาแผ่ว ชาวบ้านอย่างพวกเราไม่เคยคิดว่าความรู้จะมาจากคนบนฟ้า แต่ในหลวงของเราไม่เคยทรงอยู่บนฟ้า พระองค์ลงมาเดินบนดินเดียวกับเรา มีครั้งหนึ่ง พระองค์เสด็จไปยังพื้นที่ภูเขาสูง ดินบาง น้ำไหลแรง ป่าไม้ถูกตัดจนเหลือแต่ตอ คนในพื้นที่เคยถูกสอนว่าต้องปลูกให้เร็ว ขายให้ไว เอาเงินมาก่อน แล้วค่อยคิดทีหลัง แต่พระองค์ทรงมองต่างออกไป ทรงหยิบดินขึ้นมาหนึ่งกำมือ ทรงบี้มันช้าๆ แล้วรับสั่งเพียงว่า ดินแบบนี้ อย่าบังคับให้มันเป็นในสิ่งที่มันไม่ใช่ ไม่มีใครเข้าใจในตอนนั้น แต่พระองค์ไม่ทรงตำหนิ ไม่ทรงห้าม เพียงทรงเสนอทางเลือกที่อ่อนโยน ปลูกไม้ยืนต้น ชะลอน้ำ คืนป่าให้ดิน แล้วดินจะคืนชีวิตให้คน หลายปีผ่านไป ที่ดินซึ่งเคยพังกลับเริ่มฟื้น ลำธารใส ป่าเขียว คนอยู่ได้โดยไม่ต้องหนี ทองคำยังคงถูกปิดไว้หลังพระเช่นเคย ชายชราหัวเราะเบาๆ เป็นเสียงหัวเราะที่ไม่ได้ดัง แต่เต็มไปด้วยความทรงจำ รู้ไหมหลาน บางคนคิดว่าพระองค์ทรงเก่งเพราะเรียนสูง แต่ความจริง พระองค์ทรงเก่งเพราะทรงฟัง ฟังชาวบ้าน ฟังดิน ฟังน้ำ ฟังลม ฟังจนรู้ว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่คน แต่อยู่ที่วิธีคิด ในวันที่ประเทศเผชิญความยากลำบาก พระองค์ไม่เคยรับสั่งให้ใครอดทนอย่างเลื่อนลอย แต่ทรงสอนให้ยืนอยู่บนความพอดี พออยู่ พอกิน พอใช้ พอใจ ไม่ใช่เพื่อหยุดความฝัน แต่เพื่อไม่ให้ความโลภลากทั้งชีวิตลงเหว ไม่มีสุนทรพจน์ยาว มีเพียงตัวอย่างที่พระองค์ทรงทำให้เห็นทั้งชีวิต หลานชายนั่งเงียบ เขาไม่รู้ตัวว่าสิ่งที่ซึมเข้าไปในใจ ไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่เป็นรากบางอย่างที่กำลังหยั่งลงลึก ชายชรากล่าวต่อ เสียงช้าลง เหมือนคืนกำลังเคลื่อนผ่าน ในหลวงของเราไม่เคยทรงถามว่าประชาชนจะตอบแทนอะไร แต่ทรงถามเสมอว่า พระองค์จะให้ได้อีกแค่ไหน ฝนเริ่มตกปรอยๆ เม็ดฝนกระทบหลังคาสังกะสี เป็นจังหวะเบาๆ เหมือนเสียงหัวใจของแผ่นดิน ฝนนี้ ชายชราพูดพลางยิ้ม ถ้าไม่มีใครบางคนคิดถึงมันล่วงหน้า มันก็จะเป็นแค่น้ำที่ไหลทิ้งไป แต่เพราะมีใครบางคนคิดถึงมันก่อน คิดถึงคนก่อน ฝนจึงกลายเป็นชีวิต เรื่องเล่ายังไม่ถึงครึ่ง ทองคำยังคงถูกปิดไว้ และแผ่นดินยังคงจดจำ ฝนยังตกไม่หนัก เป็นฝนแบบที่ชาวนาชอบ ตกนานๆ ซึมลงดิน ไม่ช้าเอาหน้าดินหายไป ชายชราหลับตาลงชั่วครู่ เหมือนฟังเสียงฝนแทนคำพูด ก่อนจะค่อยๆเล่าต่อ เอ็งรู้ไหมหลาน มีหลายครั้งที่ในหลวงของเราทรงงานโดยที่ไม่มีใครรู้ว่ามันจะสำเร็จหรือไม่ ไม่มีใครรับประกัน ไม่มีใครบอกว่า ถนนสายนี้จะพาไปถึงปลายทาง แต่พระองค์ก็ยังทรงเดิน มีพื้นที่หนึ่ง แห้งแล้ง จนแม้แต่วัชพืชยังไม่อยากขึ้น คนหนุ่มสาวย้ายออก เหลือแต่คนแก่กับบ้านที่ปิดเงียบ ข้าราชการหลายคนบอกว่า ไม่คุ้ม ลงทุนไปก็เปลือง พื้นที่แบบนี้ช่วยไปก็ไม่รอด พระองค์ทรงฟัง แล้วทรงเงียบ จากนั้นทรงเสด็จไปด้วยพระองค์เอง ไม่ใช่เพื่อโต้เถียง แต่เพื่อดูด้วยตา เหยียบด้วยพระบาท และฟังด้วยพระทัย ทรงเห็นคนแก่แบกน้ำ ทรงเห็นเด็กเดินไกลเพื่อไปโรงเรียน ทรงเห็นดินที่แตกระแหง แต่ยังไม่ยอมตาย แล้วพระองค์ตรัสเบาๆ เหมือนพูดกับตัวเองมากกว่ากับใคร ถ้าคนยังไม่ยอมแพ้ แผ่นดินก็ไม่ควรถูกทิ้ง ไม่มีโครงการใหญ่ ไม่มีป้าย ไม่มีชื่อใครติด เริ่มจากน้ำบ่อเล็กๆ เริ่มจากฝายเล็กๆ เริ่มจากการสอนให้คนรู้จักเก็บน้ำ ใช้ดิน ปลูกพืชให้เหมาะกับที่ ช้า ช้ามาก ช้าจนหลายคนหมดความอดทน แต่พระองค์ไม่เร่ง เพราะพระองค์รู้ว่า ธรรมชาติไม่เคยรีบ แต่ไม่เคยหยุด หลายปีผ่านไป หมู่บ้านที่เคยเงียบ เริ่มมีเสียง เสียงควาย เสียงเด็ก เสียงหัวเราะ ไม่มีใครพูดถึงชื่อโครงการ ไม่มีใครเอ่ยถึงชื่อพระองค์ แต่ทุกคนรู้ในใจว่า ชีวิตนี้ไม่ได้เกิดจากความบังเอิญ ทองคำยังอยู่หลังพระ เงียบ ไม่เปล่งประกาย แต่หนักแน่น ชายชราเปิดตา มองหลานชาย แววตาอบอุ่นแต่จริงจัง ในหลวงของเราไม่เคยทรงสร้างคนให้พึ่งพระองค์ แต่ทรงสร้างคนให้พึ่งพาตัวเองได้ เพราะการให้ที่แท้จริงไม่ใช่การยื่นมือช่วยตลอดไป แต่คือการทำให้คนยืนได้ด้วยขาของตัวเอง คืนดึกขึ้น ฝนเริ่มซา อากาศเย็นจนต้องดึงผ้าห่มขึ้นมาอีกนิด ชายชราพูดต่อ ช้าลง เหมือนกลัวว่าคำพูดจะกระทบความเงียบของคืน มีหลายสิ่งที่พระองค์ทำไม่มีอยู่ในหนังสือ ไม่มีอยู่ในข่าว ไม่มีอยู่ในความทรงจำของคนเมือง แต่มีอยู่ในนา ในป่า ในลำห้วย และในชีวิตธรรมดาของคนที่ไม่เคยมีโอกาสพูดขอบคุณ หลานชายรู้สึกจุกในอก ไม่ใช่เพราะเศร้า แต่เพราะบางอย่างมันแน่นเกินจะพูด ชายชรายิ้มบางๆ และพูดประโยคหนึ่งที่เบาจนแทบจะกลืนไปกับเสียงลม ในหลวงของเราทรงปิดทองไว้หลังพระ เพื่อให้ประชาชนได้ยืนอยู่ด้านหน้าอย่างสง่างาม เรื่องเล่ายังเดินต่อ เหมือนสายน้ำที่ไม่หยุดไหล
ตะเกียงเจ้าพายุใกล้มอด ไส้ตะเกียงเหลือเพียงแสงแดงริบหรี่ เหมือนคืนกำลังจะพับเก็บตัวเองอย่างเงียบๆ ชายชราขยับผ้าห่มคลุมไหล่หลาน แล้วถอนหายใจยาว ไม่ใช่เพราะเหนื่อย แต่เพราะเรื่องที่เล่ามาทั้งหมดกำลังเดินทางมาถึงปลายทางของมัน เอ็งรู้ไหมหลาน เสียงเขาเบาจนแทบจะเป็นกระซิบ ชีวิตของคนคนหนึ่งอาจวัดได้ด้วยสิ่งที่เขาทำต่อหน้าผู้คน แต่ชีวิตของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ วัดได้จากสิ่งที่เขาทำโดยไม่ต้องให้ใครเห็น วันหนึ่ง วันนั้นมาถึงโดยไม่มีใครอยากให้มาถึง แผ่นดินเงียบลง เสียงร้องไห้ดังพร้อมกัน จากเมืองใหญ่ถึงหมู่บ้านเล็กๆ ที่ไม่มีชื่อบนแผนที่ ไม่มีคำสั่ง ไม่มีการเรียก แต่ผู้คนหยุดทุกอย่างเพื่อยืนสงบนิ่ง บางคนไม่เคยเข้าเฝ้า บางคนไม่เคยเห็นใกล้ๆ บางคนรู้จักพระองค์ แค่ภาพถ่ายขาวดำ แต่ทุกคนรู้สึกเหมือนกำลังสูญเสียใครบางคน ที่เคยอยู่กับเขามาตลอดชีวิต วันนั้นไม่มีฝน แต่แผ่นดินชุ่ม ไม่ใช่เพราะน้ำ แต่เพราะน้ำตา ชายชราจำได้ดี เขายืนอยู่หน้าบ้าน มองท้องฟ้า แล้วพูดกับตัวเองเบาๆ พระองค์เสด็จกลับฟ้าแล้ว แต่สิ่งที่พระองค์ทิ้งไว้ยังอยู่ครบ อยู่ในนาที่ยังมีน้ำ อยู่ในป่าที่ยังไม่หายไป อยู่ในชุมชนที่พึ่งพากันได้ อยู่ในหัวใจของคนธรรมดา หลานชายเงยหน้าขึ้น น้ำตาคลอโดยไม่รู้ตัว ชายชราลูบหัวเขาเบาๆ เหมือนที่ผู้เฒ่าทุกคนเคยลูบหัวแผ่นดิน เอ็งอย่าคิดว่าในหลวงของเราจากไปแล้ว เพราะทุกครั้งที่เอ็งไม่เอาเปรียบใคร ทุกครั้งที่เอ็งเลือกทางพอดี ทุกครั้งที่เอ็งคิดถึงคนอื่นก่อนตัวเอง นั่นแหละ พระองค์ยังทรงอยู่ ทองคำที่ถูกปิดไว้หลังพระ ไม่มีใครไปแกะออกดู เพราะไม่จำเป็นอีกต่อไป มันไม่ใช่ทองคำแล้ว แต่มันกลายเป็นดิน น้ำ ป่า และความคิดที่ฝังอยู่ในคนทั้งแผ่นดิน ไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีคำสรรเสริญ แต่มีชีวิตนับไม่ถ้วนที่ยังเดินต่อได้ ชายชรานิ่งไป เสียงฝนไม่ตกแล้ว เหลือเพียงความเงียบที่ไม่ว่างเปล่า ก่อนจะปิดตา เขาพูดประโยคสุดท้าย เหมือนฝากไว้กับคืน กับหลาน และกับแผ่นดิน ในหลวงของเราไม่เคยต้องการให้ใครยกย่องพระองค์ พระองค์เพียงอยากเห็นประชาชน ยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างสง่างาม แสงตะเกียงดับลง คืนยังคงอยู่ แผ่นดินยังคงอยู่ และเรื่องของในหลวงผู้ปิดทองหลังพระ จะไม่จบลง ตราบใดที่ยังมีคนเลือกทำความดี โดยไม่ต้องให้ใครเห็น พระองค์ทรงปิดทองหลังพระมาโดยตลอด แล้วประชาชนอย่างเรารู้ถึงสิ่งที่พระองค์ทำบ้าง แสดงความคิดเห็นบอกเราด้วยนะครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดถูกใจ คอมเมนต์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ